สวัสดีครับ ตอนนี้ครับ เราอยู่ที่บ้านผีสิง ย่านสีลมนะครับ สีลมที่เป็นข่าวแล้วครับ ตอนนี้เรา เออเรามากันสองคนครับ มาพิสูจน์ความเฮี้ยนของบ้านหลังนี้นะครับ ดูจากสภาพแล้วน่าจะผ่านมาสักประมาณกี่ปีครับเนี่ย
ร้อยปีไม่ถึงอะ
กูก็ว่าไม่ถึงครับ แล้วมันจะพูดทำไม ล็อก ประตูนี้ล็อกครับ
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น นู่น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 
นะครับ
เออได้ครับไปครับ
ไอเชี่ย
อืมอืม
อะไรเนี่ย ชุด ชุดครับ ชุด ออกไปครับ
มีเฮียอะไรได้ครับ
ชุดครับ โอ้ แม่งเสียงปิดประตูหลอนเงาเลยครับ เราจะไปกันต่อเลยนะครับ อีสัตว์ เชี่ย
เฮีย
เสียงกาครับ เออ เออบ้านเข้าไม่ได้แล้วครับ
เดินเข้าไปดิ
อ้าว
เออ
กูตีนละ ไป
เฮีย
จะไปก่อนเลยไหมครับ
ไม่ไปครับ
อ่างั้นกูไป อ้าว ไอสัตว์ ห้องแดงด้วย
คุณคุณนะครับไอ้นี่ อ๋อ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
คุณทำอะไรครับ
ไม่ทำอะไรครับ
โอ้ยสัตว์ ไปครับ ห้องนี้ครับ มาครับ มาครับ มาเลยครับ ห้องนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องแต่งตัวหรือเปล่าครับ ไอ้ยะ
ไปต่อสิครับ
กุชชี่ฮะ กุชชี่ โอ้ my god หนังแท้ชั้นดีครับเนี่ย สัตว์ เฮ้ย เฮ้ย อีเหี้ยนี่ใครเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
หาย
เฮ้ยประตูปิดบ่ได้ เออ
กวนตีน อี อี อีเมื่อกี้เป็นใคร ล็อกไปแล้วครับ ทางนี้ต่อนะครับ โอ้ยไอ้
เฮ้ย
โอ้ โอ้ ผมได้ขวานแล้วครับ โอ้ ไอ้ ไอ้หา ไอ้หาลากพ่อตาย อะไรมึง กูบอกมึงใส่กูอีก โอ้ โทรศัพท์ ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดแปด ต่อเลยครับ เอาล็อก ล็อกครับ
ล็อกครับ
ผมว่าเราลองไปสำรวจหน้าบ้านดูครับ
กลับไปครับ กลับไปครับ
จัดเลยนะฮะ ทางนี้ครับผมว่ามันแน่มีอะไรอยู่
มึงอยู่ตรงไหนเนี่ย
ฟันล็อกครับออกมาครับออกมานอกบ้านเลยครับ นี่ครับทางนี้ครับ เฮ้ย เฮ้ย
ทะลุได้ทะลุได้
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหไม่ก็ทางลับ เข้ามาเลยครับ
ไปต่อสิครับ
เฮ้ยอย่าทิ้งกู ท่อมีท่อครับมีท่อ
ท่อครับ ท่อครับ
ท่อโอ้ยกูสะดุ้งขวดทำไมวะเนี่ย ผมลงมาแล้วนะครับ
ไปเลยครับ
เชี่ย ทางนี้ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไร เฮ้ยเฮ้ยศพคนอีเหี้ยเอาศพไว้กูทำไม
สะดงซุปไอ้สะดงซุปเออสะดงซุป
เดี๋ยวกูขอขึ้นก่อนขึ้นมาครับ ขึ้นได้ไหมครับ อ้ากูตก
<laughs> อ๋อ
มาแล้วครับ โอ้โอ้ยี่นี่ใครเนี่ย นี่มันห้องมันห้องแบบ เอส เอ็ม อะไรไม่รู้ห้องทรมานตัวเองไง ลงมาดีครับ ช้าพอง
ก็ไปสิครับ
โอ้เออไออีดอกกูจำได้กูจำอีนี่ได้ เฮ้ยศพหาย เฮ้ยศพหายว่ะ
อ่า อืมเห็นแล้วไปไปต่อ
เชี่ยแม่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ เฮ้ยเข้ามาดิ เออมันมาแล้วเอ้ยมันมาแล้วเอ้ยหนีอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย อีนี่เป็นใคร ดอกอีดอก อ่ะอ่ะแล้วอีนั่นเป็นแล้วไอ้นั่นเป็นใครครับ อ้าวเวนอ้าวเชี่ยหายคู่
เฮ้ย
อ้าว เฮ้ย อ้าวเหี้ย
เฮ้ย
อ๋อ ไปครับ
ไปครับ
ทำไมให้กูนำอะครับ เฮ้ย
อ้าว
ลงมาครับ รู้สึกว่าเป็นทางระบายน้ำนะครับ เอออีนั่นอีนี่อีนี่อีกแล้วนะครับอีนี่อีกแล้ว มึงยังมาเดินแบบหรือยังไงอะ เดินผ่านกูบ่อยจังเลยนะ ทางนี้ครับ มีท่อนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ มันบอกว่ากูรู้สึกว่าอาวุธอยู่แถวนี้ช่วยกูหาหน่อย
ก็เปิดประตูไปสิครับ
เอ้ย
นั่นแหละครับป่ะ
เข้ามาครับ เข้ามาเลยครับ ทางนี้
เฮ้ย
อะไรครับ
ไม่มีอะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยไอตัวเหี้ย
เฮ้ยแคป
ผมข้ามแล้วครับ ทางนี้นะครับ เป็นท่อลงไปต่อ ลงมาครับ คุณรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มีผีหรือเปล่าครับ
ผมไม่มีครับ
แน่ใจฮะ
เมื่อกี้มันเจอแต่ผู้หญิงนะครับ
เออผมก็ว่านะกูเจอผู้หญิงนะเนี่ย กูไม่เจอผีเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
เวนอะไรวะ อ๋อก้อนหิน
เหี้ย ซอมบี้อยู่หลังกูเนี่ย
อ้าว มึงเจออะไรมึงไม่บอกกูอะ เวนครับเวนละ ขึ้นมา เฮ้ยอีอ่ะ โอ้เต็มหน้ากูเลยอ่ะ เฮ้ยทางนี้มันมันต้องมีประตูนี่ครับกุชชี่เนี่ยอ๋อทางนี้ไงครับ กูเจอแล้วครับ ทุกท่านครับ เราออกกันไปเลยครับกูไม่อยากอยู่แล้วครับ กูออกมาได้แล้วนะเนี่ย ลงมาสิ
ไปใช่ครับ จะหยุดทำไมครับ
โทษครับกูค้างครับ โอ้ shit man โอ้โอ้ดีแล้ว นะครับ
มันน่าจะมีทางไปอยู่นะครับ
คิดงั้นเหรอครับ
ไม่ครับ ประตูเมื่อกี้มันไม่ได้มันล็อกไม่ใช่เหรออุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงเหี้ยแล้ว
ประตูนี้ยังล็อกอยู่วันไหนข้ามนะครับเนี่ย
เฮ้ย บอบอบอเข้าไปพอ เข้าไปพอ ประตูที่เราไม่ได้ไปเนี่ย
ประตูไหนนะครับ
เดิน ตรงไปเลย ตรงไป ตรงไป ตรงไปเลี้ยวขวา ประตู ตรงไป ตรงไปในประตู เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย
อ่า
ประตูบนั่นน่ะ หน้าน่ะ หน้ามึงอ่ะ ไม่ได้ นี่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  หน้าเนี่ย เออ
เฮ้ยอีอ่ะ
อ่ะ
กูเจอมันละอีอีผีเวนอีผีอีผีเป็ดมึงเหรอเฮ้ยอ้าวอ้าวกูฆ่าผี อ้าว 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 เออไปตายไปเถอะ ต่อทางนี้ครับ
เอ้ย เฮดแคป
ไหน
อือหือ
กะโหลก
ไม่มีครับ
วายศพใครเนี่ย
ลงไปสิครับ
ศพใครอ่ะ เฮ้ย มาสิ
ไม้ตก
มาเลยครับมาเลยครับ แล้วกลัวเหี้ยอะไร เฮ้ยอีนี่อีกแล้วมึงมึงมึงตายยากชิบหายเลยมึงมึงเออรอบสองตายไปเอาเอาอะไรอะไร
อืม อ้าวอ้าว
ผมอยากรู้ว่านี่ผัวมันหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย